สวัสดีค่ะ เชฟแพมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูหมูโคจูจัง Bulgogi ค่ะ หรือที่เรียกว่า Jeyuk Bokkeum นะคะ ซึ่งจะใช้โคจูจังเป็นหลักค่ะ ซึ่งเป็นอาหารโซลฟู้ดของเกาหลีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้ของ Sempio ค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านส่วนผสมอาหารเกาหลีกว่า 70 ปี และวิดีโอนี้นะคะ จัดทำและสนับสนุนโดย Kwonfoods ค่ะ ซึ่ง Kwonfoods นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านส่วนผสมอาหารสำหรับ HORECA แล้วก็ B2B ค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อ Kwonfoods ในโพสต์ข้างล่างได้เลยค่ะ และส่วนผสมอาหารของเกาหลี Sempio ในวันนี้นะคะ ได้แก่ ซอสถั่วเหลืองจินเอส มีประวัติศาสตร์ผลิตซีอิ๊วขาวนานที่สุดในเกาหลี แถมยังเป็นซีอิ๊วที่ขายดีที่สุดในประเทศเกาหลีด้วยค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นโคชูจัง Hot Pepper Paste นะคะ หรือว่าพริกเกาหลีค่ะ ซึ่งผ่านการอนุมัติของวีแกนแล้วก็ฮาลาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นซอส Yondu และส่วนผสมในซอส Yondu นะคะ จะใช้วัตถุดิบคุณภาพ ทั้งน้ำซุปถั่วหมัก น้ำสต๊อกผัก ดึงรสชาติอาหารที่แท้จริงที่ปรุงออกมา เพื่อเพิ่มรสชาติอาหารอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ใช้ของปรุงแต่งค่ะ ลดสังเคราะห์ สารเคมี หรือผงชูรสค่ะ ผ่านการรับรองวีแกนและปราศจากกลูเตน ให้ความอูมามิจากพืช และส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ซึ่งสูตรดังนี้นะคะ มีเกลือน้อยกว่าซีอิ๊วแบบดั้งเดิมค่ะ เพื่อช่วยลดปริมาณโซเดียมของคุณ เช่นเดียวกับส่วนผสมลับ ซอส Yondu เพิ่มรสชาติธรรมชาติในอาหารที่เราปรุงค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องเติมเกลือหรือสารให้ความหวานใดๆ คงสีอันเดิมของอาหารของเราได้ค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวด้วยนะคะ สามารถเติมเท่าไหร่ที่ต้องการได้เลยค่ะ การปรุงรสกลายเป็นเรื่องง่ายนะคะ ด้วยซอส Yondu ใครๆก็ทำได้ค่ะ วันนี้นะคะแพมจะพามาทำเมนูลับสำหรับคนรักซีรีส์เกาหลีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเมนูหมูโคชูจัง Bulgogi ค่ะ เริ่มอย่างแรกนะคะ เราจะเอาหอมใหญ่นะคะ มาหั่นเป็นเส้นๆค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบกินหอมใหญ่ เพราะฉะนั้นแพมจะใช้ 1 ลูกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหั่นแครอทค่ะ ไม่หนามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาผัดไม่นานมากค่ะ ต่อไปจะหั่นพริกเขียวนะคะ กับพริกแดงค่ะ อันนี้แพมก็จะหั่นหนาหน่อย เพราะว่าไม่อยากให้มันบางแล้วก็เผ็ดจนเกินไป ใส่เข้าไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะไปหั่นหมูนะคะ อันนี้เราจะใช้สันคอหมูนะคะ ซึ่งจะมีมันผสมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาผัดออกมาเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีความนุ่มด้วยค่ะ หั่นบางๆได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะสามารถผัดได้ในกระทะเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายมากๆนะคะ ถ้ามีเครื่องปรุงที่อร่อยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในผักได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหมักทุกอย่างรวมกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำตัว seasoning เลยนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของจานนี้นะคะ อันแรกนะคะ เราจะใช้โคจูจัง pepper paste นะคะ ซึ่งผ่านการอนุมัติของวีแกนแล้วก็ฮาลาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะใช้ซอสซีอิ๊วจินเอสนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสยอนดูสูตรไลท์ค่ะ ทำจากถั่วเหลืองหมักเข้มข้น หัวไชเท้าและหัวหอมเกาหลี ซึ่งสูตรนี้นะคะสามารถเข้ากับวัตถุดิบที่เราไม่ปรุงรสมากนะคะ จะมีหอมของวัตถุดิบอ่อนๆค่ะ ต่อมานะคะเราจะใช้ซอสยอนดูสูตรเข้มข้นค่ะ ซึ่งทำมาจากถั่วเหลืองหมักเข้มข้น ขิงและหัวหอมเกาหลีค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทำอาหารหลากหลายที่มีรสชาติเข้มข้น เช่นซุป สตูและอาหารผัดค่ะ และตัวสุดท้ายของซอสยอนดูก็คือสูตรเผ็ดค่ะ ทำด้วยถั่วเหลืองหมักเข้มข้น และพริกเผ็ดเกาหลี ซึ่งซอสนี้นะคะ เหมาะสำหรับพวกผัดผักที่ต้องการรสเผ็ดนะคะ หรือว่าสปาเกตตี้ที่ต้องการความเผ็ดเข้าไปนิดๆค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนโดยไม่ต้องเตรียมพริกไทยให้ยุ่งยากค่ะ อย่าลืมเขย่าก่อนใช้นะคะ ต่อไปแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันนะคะ ก่อนที่จะใส่วัตถุดิบอื่นๆค่ะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ มีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ มี cooking wine ค่ะ ป่นของเกาหลีนะคะ แล้วก็จะมี corn syrup นะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนิดนึงค่ะ แล้วต่อไปแพมก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะแพมจะเอาส่วนผสมของ seasoning นะคะ มาผสมกับหมูที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักไว้สัก 20 นาทีอย่างต่ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาผัดได้เลยค่ะ ตอนนี้ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะหมูหมักของเราที่หมักในซอส seasoning นะคะ ก็พร้อมที่จะทำอาหารได้แล้วค่ะ เปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันได้เลยค่ะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่ทุกอย่างที่เราหมักไว้ลงไปในกระทะ แล้วก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดเขานะคะ โดยที่เราไม่คนบ่อยจนเกินไปนะคะ แผ่ให้กว้างๆก่อนค่ะ เราคนได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆนะคะสำหรับหมูผัดซอสโคชูจังหรือว่าโบโกกิค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ